สวัสดีครับ วันนี้มา อธิบายเรื่องของตัวอย่างการวิเคราะห์หาตัวชี้วัดผลงานของฝ่ายจัดซื้อนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทั้ง OKR แล้วก็ KPI ครับ ลองมาดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ทำไว้ให้แล้วเอาไปปรับปรุงแก้ไขประยุกต์ใช้ได้นะครับ ของจัดซื้อจาก job description จาก job function ของจัดซื้อ เราก็เริ่มต้นจากอะไร เริ่มต้นจากวัตถุประสงค์ครับ ซึ่งคำว่าวัตถุประสงค์มันคือ objective ของ OKR นะครับ แล้วก็ตัวชี้วัดผลงานมันก็คือ Key Result หรือเราสามารถที่จะเอาตัวชี้วัดผลงานที่เป็นตัวอย่างเนี้ย ไปเลือกเป็น KPI ได้ เดี๋ยว step ต่อไปผมจะแนะนำว่าถ้าเรามี checklist หรือตัวอย่างวัตถุประสงค์และตัวชี้วัดผลงานนี้แล้ว เราสามารถเอาไปใช้ในการประเมินผลงานประจำปี จะเรียก KPI จะเรียก OKR ก็ง่ายขึ้นนะครับ ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าทำเนียบตัวชี้วัดผลงานแล้วกันนะครับ ลองมาดูว่าวัตถุประสงค์ของการที่เรามีฝ่ายจัดซื้อเข้ามา องค์กรต้องการอะไรครับ วัตถุประสงค์แรกครับ อยากให้จัดซื้อนะสินค้าอุปกรณ์อะไรได้ทันเวลาครับ พอวัตถุประสงค์นี้เรื่องทันเวลา ลองมาดูว่ามีตัวชี้วัดอะไรบ้างที่เป็นไปได้ จะเรียกว่า Key Results หรือจะเรียกว่า Performance Indicator ก็ได้ครับ ตัวอย่างเช่น เปอร์เซ็นต์การจัดซื้อได้ตาม lead time ที่กำหนดไว้ ก็คือตามระยะเวลาที่ตกลงไว้ ถ้าซื้อของประเภทนี้ 1 สัปดาห์ได้ ซื้อของต่างประเทศ 1 เดือน 2 เดือนได้นะครับ เปอร์เซ็นต์การนำเข้าวัตถุดิบได้ตามแผนนะจำนวนครั้งที่หยุดการผลิตเนื่องจากวัตถุดิบไม่เข้าก็คือซื้อของมาไม่ทันไม่ครบนะครับ เปอร์เซ็นต์การจัดซื้อได้ทันเวลาตาม PO ที่เร่งด่วน ซึ่ง PO บางประเภทอาจจะไม่เป็นไปตาม lead time แต่ ตามที่ตกลงกันไว้เพราะเป็นกรณีเร่งด่วนนะครับ จำนวนครั้งที่ผู้ขายใหม่ที่หาผู้ค้าขายใหม่ได้ล่าช้ากว่าที่กำหนดนะอาจจะตกลงกันว่าต้องได้ผู้ขายใหม่วัตถุดิบนี้นั้นภายในเดือนนี้เพราะจะมีผลต่อการออกสินค้าใหม่นะครับ จำนวนครั้งที่จัดหาตัวอย่างหรือ sample สินค้าวัตถุดิบล่าช้า เปอร์เซ็นต์ใบสั่งซื้อค้างหรือล่าช้า พูดง่ายก็คือ PO ที่ออกไม่ทันตามกำหนดนะครับ อันนี้คือในหมวดของวัตถุประสงค์ข้อแรกก็คือทันเวลาครับ ลองมาดูเราคาดหวังจากจัดซื้อเรื่องอะไรอีก เราคาดหวังว่าจ้างจัดซื้อมาแล้ว หรือมีจัดซื้อแล้วจะต้องจัดซื้อสินค้าได้ตามสเปคตามคุณภาพที่กำหนด บางเรื่องเช่นวัตถุดิบอาจจะวัดที่เปอร์เซ็นต์ lot reject ก็ได้ ก็คือไม่ผ่าน QC ก็ตีกลับทั้งหมดนะครับ จำนวนครั้งที่สินค้าที่สั่งซื้อถูกตีกลับเพราะคุณภาพไม่ผ่านอาจจะเป็นบาง part บางส่วน จำนวนครั้งที่สั่งซื้อสินค้าผิดสเปคก็คือมาและผิดเลยนะครับจำนวนครั้งที่เกิดการเคลมสินค้าเนื่องจากคุณภาพนะ หรือเปอร์เซ็นต์การเคลมสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพเทียบกับปริมาณที่เคลมทั้งหมดบางทีซื้อมา100ชิ้นถ้าเคลมเกินที่กำหนดเนี่ยถือว่าสินค้าไม่มีคุณภาพนะครับ หัวข้อต่อไปวัตถุประสงค์ก็คือเราอยากให้จัดซื้อมาช่วยดูแลเรื่องต้นทุนที่เหมาะสมครับ จะต้องไปเจรจาต่อรองไปหา แหล่งจัดซื้อที่ถูกมีคุณภาพนะครับ ตัวชี้วัดเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนเช่น เปอร์เซ็นต์ต้นทุนการจัดซื้อลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนในกรณีที่ จัดซื้อสินค้ารายการเดิมนะครับ item เดิม หรือเราจะตั้งเป้าเลยมูลค่าต้นทุนที่ลดลงจากการจัดซื้อไปหาวิธีการต่อรองมา ไปหาเจ้าใหม่มาไป ใช้วัสดุทดแทนอะไรก็ไปหาวิธีการมาเพื่อลดต้นทุนจากการจัดซื้อนะครับ เปอร์เซ็นต์การหลีกเลี่ยงการปรับราคาของสินค้าที่เขาเรียกว่า cost avoidance ก็คือหมายถึงว่าสินค้าเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น 10% นะ คือยังไงก็เลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถชะลอการขึ้นได้นะเช่นยืดระยะเวลาเขาจะขึ้นเดือนหน้าเราบอกขออีก3เดือนได้ไหม ตรงนั้นก็เหมือนกึ่งกึ่ง cost saving แต่เรายังไม่ได้ save cost พูดง่ายว่า เราหลบที่จะให้ราคามันขึ้นได้สัก3เดือนก็เหมือนกับช่วยประหยัดให้บริษัทได้ระดับหนึ่งนะครับ มูลค่าที่ประหยัดได้จากการหลีกเลี่ยงการปรับราคาของผู้ขายก็เหมือน cost avoidance เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์มูลค่าการเคลมที่ได้รับคืนเทียบกับที่ขอเคลมทั้งหมด มันก็เป็นความสามารถของจัดซื้อในการเจรจาต่อรองว่าเอ้ยของเสีย ไม่มีคุณภาพเราสามารถเคลมได้หมดไหมขึ้นอยู่กับการเจรจาต่อรองและก็ข้อตกลงเงื่อนไขในการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ เปอร์เซ็นต์ค่าจ่ายในการจัดซื้อเทียบกับงบประมาณนะครับ เปอร์เซ็นต์มูลค่าที่ซื้อจริงเทียบกับราคาที่เลือกอันนี้ก็คือเช่นบางทีประมูลมา3เจ้าเราเลือกเจ้าที่ถูกที่สุดแล้วก็ยังต่อรองได้อีกอันนั้นก็เป็นผลงานของจัดซื้อนะครับ วัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายก็คือ เราต้องการให้จัดซื้อเนี่ย ควบคุมดูแลพัฒนาคุณภาพของผู้ขายให้มีปริมาณมากพอคุณภาพดีนะครับแล้วก็ มีความต่อเนื่องในการที่จะขายของให้กับเราไม่ใช่ซื้อปีนี้ปีหน้าเอาปิดกิจการไปเรียบร้อยนะครับปีนี้ซื้อน้อยปีหน้าซื้อเยอะเอา supply ไม่ทันนะครับก็จะเป็นเรื่อง จำนวนผู้ขายใหม่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับ คะแนนประเมินคุณภาพผู้ขายซึ่งส่วนใหญ่ก็จะประเมินกันหลายกลุ่มมีทั้งคนที่รับมอบสินค้ามีทั้งจัดซื้อมีทั้ง QA QC ก็คนที่เกี่ยวข้องนะครับ จำนวนรายการที่มีผู้ขายมากกว่า2รายให้เลือกบางองค์กรเขาบอกว่าจะต้องมีผู้ขายไม่น้อยกว่า2รายในทุกรายการที่ซื้อนะครับ เปอร์เซ็นต์การตรวจเยี่ยมประเมินผู้ขายเมื่อเทียบกับแผนเปอร์เซ็นต์การชำระเงินให้ผู้ขายตรงเวลาอันนี้กรณีที่องค์กรนั้นเขามีเรื่อง Good Governance ว่าเฮ้ยเราต้อง รับปากลูกค้าผู้ขายแล้วต้องชำระตรงเวลาก็เหมือนที่เราต้องไปเก็บเงินจากลูกค้าตรงเวลานะครับ ถ้าองค์กรไหนที่มีตัวชี้วัดมากกว่านี้มีวัตถุประสงค์มากกว่านี้ก็สามารถที่จะเอาไปพัฒนาปรับปรุงเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปก็คือพอเราได้ทำเนียบตัวชี้วัดวัตถุประสงค์ทั้งหมดนี้มาแล้วก็เป็นเหมือนสต็อกที่เก็บไว้ใช้ในแต่ละปี เราก็แค่ก๊อปไฟล์นี้มาแล้วก็มาเป็นอีกหนึ่งชีตครับ เพื่อเอาไปทำอะไรฮะเอาไปใช้ในการประเมินผลงานประจำปีก็แค่เพิ่มเรื่องเป้าหมายเข้าไปเกรดของผลงานแล้วก็มีตำแหน่งแล้วก็เวทน้ำหนักแต่ละตำแหน่งอันนี้ผมลองทำตัวอย่างให้สักนิดหนึ่งนะครับ เช่นปีนี้เราเลือกเรื่องส่งมอบตรงเวลาเป็น OKR หรือ KPI 1 ข้อนะครับ นะเราอาจจะเลือกข้อนี้มา 1 ข้อ ทีนี้ เราจะเลือกหัวข้อไหนเป็น KPI หรือเป็น Key Result ยกตัวอย่างเช่น เปอร์เซ็นต์การจัดซื้อตาม lead time ที่กำหนดเราบอกว่า ต้องซื้อได้ 100% เพราะ lead time จัดซื้อเป็นคนกำหนดอยู่แล้วนี่นะครับ แต่ถ้าบอกว่าจัดซื้อที่เร่งด่วนเราบอกโอ้ยจัดซื้อสัก 90% ก็รู้แล้วนะครับ ก็เลือกหัวข้อพวกนี้เช่นเลือกหัวข้อนี้มาเป็น KPI เราก็ไฮไลท์เป็น KPI อันนี้ตัวอย่างนะครับ หลังจากนั้นก็ไปใส่ ว่าตกลงเกรดที่ได้คืออะไรนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่าตกลง100นี่อยู่ที่ไหน100อยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ้าวแล้วตรงนี้ได้เกรดอะไรอ่ะมันซื้อเกินไม่ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิควิธีการในการเซต KPI อีกทีหนึ่งเช่นบางองค์กรก็บอกว่า KPI ข้อไหนก็ตาม ที่คุณจัดซื้อแล้วมันได้เหมือนเดิมดีกว่าเดิมไม่ได้แล้วไปต่อไม่ได้บางองค์กรเขาก็ใช้วิธีเราเรียกว่าควบรวมกิจการผมยกตัวอย่างเช่น แทนที่เราจะวัด2ข้อเรื่องจัดซื้อคือซื้อตาม lead time กับซื้อเร่งด่วนเนาะ เขาก็อาจจะเปลี่ยนใหม่แสดงว่า ตรงเนี้ยถ้าซื้อตาม lead time ได้ 100% ซึ่งมันก็100อยู่แล้วแล้วก็ทุกปีก็100ก็เป็นฐานเฉยๆนะฮะ ส่วนตรงนี้ ก็คือนอกจาก 100% จะต้องบวกด้วย จะซื้อเร่งด่วน ไม่ต่ำกว่าอันนี้ยกตัวอย่างนะ 80% ก็จะเป็นเงื่อนไข ว่าอันนี้ยกตัวอย่างกว้างหน่อย ถ้าซื้อของได้ตาม lead time ก็เอาไปเกรด3เต็ม5นะ แต่ถ้าซื้อของได้ตาม lead time ได้ 100% แล้วก็ของเร่งด่วนซื้อได้ไม่ต่ำกว่า 80% ก็เอาเกรด4ไปนะ พอเกรด5ก็อาจจะไปเขียนต่อว่า ของอันนี้ได้ 100% แล้วได้เกิน 85% อันนี้ยกตัวอย่างนะครับว่า เราก็แค่ไปเพิ่มเติมเงื่อนไขตรงนี้เข้าไป ก็สามารถที่จะทำให้ ทำเนียบตัวชี้วัดที่เรามีอยู่เนี่ยเอาไปใช้ในการประเมินผลงานประจำปีได้ แต่ถ้าไปถึงเรื่องเช่นเราบอกว่า เอาลดต้นทุนของการจัดซื้อหรือต้นทุนวัตถุดิบนะครับ ก็อาจจะตั้งเป้าว่าปีนี้ลดสัก5ล้าน เราก็เขียนเลย5ล้านนะครับ ก็ค่อยไปเขียนว่าตกลง5ล้านเนี่ย ได้เกรดอะไร ส่วนใหญ่ก็คือก็จะไปใส่เกรดว่า5ล้านนะ KPI ข้อนี้เรียกว่าเป็น KPI ถ้าได้5ล้านได้เกรดนี้ ถ้าได้ พอดีมันเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ อันนี้อาจจะ 5.5 ล้าน อันนี้อาจจะมากกว่า 5.5 ล้าน หรือมากกว่า 6 ล้านก็แล้วแต่นะครับก็ไปเขียนกัน ก็จะกลายเป็นเกรดของผลงาน ทีนี้ก็ค่อยไปดูว่าตกลง KPI ข้อนี้นะครับ วัดผู้จัดการเท่าไหร่ซึ่งผู้จัดการอาจจะมี KPI หลายข้อข้อนี้อาจจะ20คะแนนจาก100นะหัวหน้าวัดเท่าไหร่ดีหัวหน้าก็โดน20เหมือนผู้จัดการเจ้าหน้าที่วัดเท่าไหร่10อันนี้ก็วิธีการในการเอาไปใช้แต่ถ้าเราบอกว่าอ๋อเวลาลดต้นทุนอ่ะผู้จัดการรับทุกเรื่องเลยนะแต่เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่มีหลายคนหัวหน้ามีหลายคนเราก็สามารถที่จะแยกหัวข้อย่อยเข้ามาได้เช่น ลดต้นทุนการจัดซื้อ วัตถุดิบ เช่นเจ้าหน้าที่คนนี้อาจจะดูเรื่องวัตถุดิบนะ อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นจัดซื้อทั่วไป ก็เขียนว่าลดต้นทุนจัดซื้อ ทั่วไปโอเคเป็นของเจ้าหน้าที่ เป้าก็อาจจะต่างกันเช่นหัวหน้ารับไป5ล้านนะครับ จะซื้อวัตถุดิบเอาไปเลย3ล้าน อันนี้ เช่นเราบอกวัตถุดิบเอาไปเลย4ล้านนะ อันนี้1ล้าน ก็ไปแจกตัวเป้าหมายออกมา สุดท้ายคะแนนก็อาจจะเปลี่ยนไปเช่นแทนที่อยู่ตรงนี้20ก็อาจจะมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้อาจจะ 30 ก็ได้นะ ตรงนี้อาจจะ 20 ก็ได้นะ เพราะว่าไม่ได้วัดร่วมกับหัวหน้า คือถ้าเป็นเป้าเดียวกันอย่างเช่น 5 ล้าน แล้วลูกน้องรับมากกว่าหัวหน้าก็แปลกๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดแยกออกมาของลูกน้องแต่ละคนไม่เหมือนกัน เวทน้ำหนักมากกว่าหัวหน้าก็ได้ เพราะหัวหน้ารับตัวรวมนะครับ อันนี้คือตัวอย่างแนวทางในการนำชีตที่เราได้ตัวชี้วัดผลงานวัตถุประสงค์ที่กำหนดเนี่ยแล้วเอาไปใช้ชีตประเมินผลงานประจำปี พอทำเสร็จแล้วทุกคนจะมีคะแนนรวมเท่ากับ 100 นะครับ ยกเว้นว่าเราจะมีหัวข้ออื่นที่ไม่ใช่ KPI เช่นเรื่อง competency เรื่องพฤติกรรม ก็สามารถที่จะใส่เพิ่มได้ แต่อันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกที่ ทำไว้สำเร็จรูปกึ่งสำเร็จรูป แต่ละปีก็สามารถ copy master sheet อันนี้ แล้วก็มาทำ KPI เพื่อการประเมินผลงานประจำปี หรือ OKR เพื่อการประเมินผลงานประจำปีได้ง่ายขึ้นนะครับ ลองนำไปจัดทำแล้วก็นำไปใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับ